ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่บอกว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยให้ความสนใจมากๆครับนั่นก็คือเจ้าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ครับเจอกับเจ้าตะวันฉายชอไทยเศรษฐ์ครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยรอคอยมานานครับประกบให้เจอกันแล้วหลายครั้งครับแต่ยังไม่ได้เจอกันสักทีครับคราวนี้ครับลงตัวเรียบร้อยที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ถือว่ารุ่นนี้ รองเบอร์1กับรองเบอร์4ครับเจอกันครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับ พิกัดนี่ก็ เรียกได้ว่าตามที่แฟนมวยเคยคิดไว้แล้วครับว่า ไม่ได้เจอ5ยกก็ได้เจอในรูปแบบ3ยกของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้มีไฮไลท์นะครับเป็นคู่ไฮไลท์ถ้าใครชนะนี่จะได้ไปชิงเข็มขัดแชมป์ กับน้องโอ๋ไก่ย่าง5ดาวนะครับเสมาเพชรนี่ก็อยากไปแก้มืออีกครั้งครับส่วนตะวันฉายนี่ก็ใฝ่ฝันอยู่แล้วครับว่าอยากมีเข็มขัดวันแชมเปี้ยนชิพมาครอบครองครับแล้วก็ สร้างประวัติศาสตร์นะครับให้กับค่าย PK แสนชัยครับมีเข็มขัดแชมป์วันมาประดับค่ายนะครับก็ต้องรอดูครับคู่นี้นี่จะเจอกันในวันที่27สิงหาคมครับศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ถือว่า อยู่ในคู่ที่แฟนมวยนี่ให้ความสนใจนะครับถือว่าแฟนมวยเรียกร้องอยากชมอยากเชียร์ครับในที่สุดก็ได้เจอกับสายฟ้าผ่าเสมาเพชรเจอกับสายดาราตะวันฉายครับก่อนหน้านี้นี่ซึ่งทางตะวันฉายก็บอกว่า ไม่ค่อยอยากเจอกับเสมาเพชรครับเพราะนับถือกันนะครับก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกันพอสมควรครับคราวนี้นี่ก็ หนีกันไม่พ้นครับก็ต้องมาเจอกันแล้วครับเส้นทางมวยนะครับ ในรูปแบบ3ยกครับ3ยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเสมาเพชรนี่ก็ กุหลาบดำนี่ก็โดนทุบเพียงแค่ต้นยกแรกมาแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแกปะทะ น้องโอแกก็เจอมาแล้วครับรถเหล็กแกก็ชนะมาแล้วครับเพื่อนร่วมค่ายของตะวันฉายแล้วครับรถเหล็ก ก็ถือว่าไฟนี้นี่ ต้อง วัดใจทั้งคู่ครับก็สนิทกันความสนิทเอาไว้ข้างล่างครับก็มาเจอกันบนเวทีก็ต้องใส่กันเต็มที่ครับเพื่อ เข็มขัดแชมป์นะครับส่วนน้องโอนี่ก็ไปยืนรออยู่แล้วครับก็เจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนนี่ก็ถือว่ารุ่นนี้นี่ ก็มีนักมวยดังๆเยอะครับอันดับ1นี่ก็จะเป็นเสมาเพชรครับอันดับรองอันดับ2นี่ก็จะเป็น ทางด้านเจ้ารถเหล็กครับอันดับ3นี่ก็กุหลาบดำอันดับ4นี่ก็เจ้าตะวันฉายครับดูครับว่าเจ้าตะวันฉายนี่ จะผ่านเสมาเพชรได้หรือเปล่าครับเพราะเป็นมวยซ้ายด้วยกันครับแต่เจ้าตะวันฉายนี่รูปร่างจะได้สูงได้ลอยกว่าครับเวทพิกัดธรรมชาตินี่ก็น่าจะใหญ่กว่าเสมาเพชรครับแต่เสมาเพชรนี่นวมเล็กครับแหมแกเรียกได้ว่าแกชกมานานนะครับ โดนหนักๆเน้นๆนี่แกไม่กลัวครับเสมาเพชรก็ประเภทกล้าแลกกล้าเสียนะครับส่วนตะวันฉายนี่ก็ยังว่าแล้วครับเพิ่งมาโชว์ฟอร์มได้เพียงแค่ไฟแรกก็ติดตาเซียนมวยแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตามครับส่วนผมนี่ยัง บอกเลยครับว่าคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ 5 ยกนี่ดูเสมาเพชรจะเป็นรองตะวันฉายแต่ 3 ยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ เหมือนกับกุหลาบดำกับแสงมณีก่อนชกใครก็บอกว่ากุหลาบดำในสู้ไม่ได้ครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าหมัดกำปั้นเล็กๆนี่ครับนวมเล็กนี่จะสามารถต่อยหมัดเดียวนี่แสงมณีหลับ เสมาเพชรนี่ก็เป็นมวยประเภทต่อยหนัก ซ้ายนับขวาน็อกอยู่แล้วครับก็ตะวันฉายนี่ประมาทไม่ได้ครับประมาทนี่ก็ลงเปลได้เหมือนกันครับพอเวทนี้พิกัดนี้นี่ก็ถือว่าแรงครับ เจ้าเสมาเพชรนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคครับไม่ใช่ว่าตะวันฉายจะกินได้ง่ายๆครับก็ถือว่าน่าดูน่าชมครับคู่นี้ 27 สิงหาคมครับศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็ถือว่าสมใจแฟนมวยครับศึกวันจัดให้ครับก็เป็นคู่ที่น่าติดตามมากๆครับเรียกได้ว่ากระแสร้อนแรงจริงๆครับถ้าเจอกันวันผมเชื่อนะครับว่าวันที่เขาชกกันนี่แฟนมวยทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนี่จะให้ความสนใจและติดตามรอลุ้นผลนะครับว่าใครจะชนะครับและความฝันของตะวันฉายจะมีโอกาสได้เจอกับน้องโอ๋สมดังใจไหมต้องรอติดตามครับ คู่นี้ก็แน่นอนครับศึกวัน confirm แล้วครับเจอกันแน่นอน 27 สิงหาคมครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ครับชอบใครรักใครก็เชียร์ได้ครับสายฟ้าผ่ากับสายดาราตะวันฉายนะครับ ใครสายไหนจะหนักกว่ากันครับ ใครจะสามารถก้าวขึ้นไปชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนกับน้องโอ๋ได้ครับต้องรอติดตามกับ 27 สิงหาคมนี้นะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับไว้หน่อยครับสำหรับใครที่ต้องการลุ้นมวยครับแล้วก็ผลมวยต่างๆข่าวสารกีฬาครบเครื่องนะครับก็ @TIG24 ครับฝากไว้ด้วยครับครบเครื่องทุกเรื่องกีฬาครับ